ยนด้วยกัน ครั้งก่อนเราเรียนคำคุณศัพท์ต่างๆไปแล้ว ต่อมาเราจะเรียนคำศัพท์เกี่ยวข้องกับในเมืองกันนะครับ ทักทายเพื่อนๆก่อน こんばんはสวัสดีครับ こんばんはมาแล้วครับ อู้มาเร็วมากเลย สวัสดีครับพี่เดียว สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ こんばんはこんばんはมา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 ท่องคำศัพท์ด้วยกัน ภาษาญี่ปุ่นคำศัพท์สำคัญมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้คำศัพท์ เพื่อนๆก็ฟังภาษาญี่ปุ่นแทบไม่รู้เรื่องนะครับ ดังนั้น ไวยากรณ์ก็สำคัญนะครับ แล้วก็พวกคำช่วยคำลงท้ายก็สำคัญ แต่อันดับหนึ่งคือคำศัพท์นะครับ ถ้าเรารู้คำศัพท์สักอย่าง อย่างน้อยก็จะฟังคร่าวๆรู้เรื่องนั่นเองนะครับ สวัสดีครับพี่ดิวสวัสดีครับ มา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 ฝึกการออกเสียงด้วยกันนะครับ ให้เพื่อนๆดูที่รูปภาพเนาะ แล้วเขาจะมีคำอ่านเป็นโลมาจิให้นะครับ แล้วก็มีคำแปลอยู่ตรงนี้ ตัวอาจจะเล็กนิดนึง เพื่อนๆสามารถไปโหลดเอกสารชุดนี้ได้นะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ใครที่ยังไม่มีไม่รู้ที่โหลดก็สามารถทักมาที่ในไลน์กลุ่มได้นะครับ เดี๋ยวพี่ริวส่งให้ ผมมาว่ารีบมานึกว่าจะมาเข้าเรียนไม่ทันแล้วดีมากครับ มาทันอยู่ทันอยู่กำลังจะเริ่มพอดีเลย โอเค ถ้าพร้อมแล้วเรามาเรียนคำศัพท์ด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นคำว่าตึก ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตึก ออกเสียงว่า บิรุ บิรุ พูดตามพูดตาม บิรุ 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 โอเคนะครับ บิรุ ห้ามลากยาวนะ ลากยาวจะกลายเป็นเบียร์นะครับ <laughs> บิรุ ถ้าลากยาวเบียร์เขาจะเป็นบีรุนะครับ อันนี้พูดสั้นๆครับ บิรุ โอเค ดีมากครับ ต่อนะ เวลาทำการ เวลาเปิดร้าน ภาษาญี่ปุ่นพูดว่า เอเกียวจิกัง ยาวนิดนึงนะ เอเกียวจิกัง ลองพูดตามครับ เอเกียวจิกัง โอเค ดีมากครับ คำว่า เอเกียว ความหมายเขาก็คือการบริหารจัดการนะครับ ในขณะเดียวกันก็คือการดำเนินธุรกิจนะครับ จิกัง คือเวลานะครับ ดังนั้น เอเกียวจิกัง ก็จะเป็นเวลาที่ดำเนินธุรกิจ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆ ก็คือเวลาเปิดร้านนั่นเองนะครับ ทีนี้ป้ายที่ญี่ปุ่นเขาจะมีป้ายติดไว้ที่หน้าร้านนะครับว่า เอเกียวจิกังเนี่ยกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ แต่เขาก็จะแยกเป็นวันธรรมดาและวันหยุดด้วยนะครับ เวลาจะไม่เหมือนกันเนาะ เรามาดูนะครับ ก่อนอื่นเลย คำนี้ คำนี้ วันหยุดนักขัตฤกษ์ ชุกุจิสึ ชุกุจิสึ ออกเสียงได้ไหม ชุกุจิสึ โอเค ดีมากครับ แล้วก็เจ้าตัวตัวนี้ตัวนี้ที่เขียนอยู่ข้างหน้านี้นะครับ จะเป็นวันธรรมดา ความหมายของวันธรรมดาของญี่ปุ่น เฮจิสึ เฮจิสึ ความหมายของเฮจิสึก็คือเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์นั่นเอง เขาเรียกว่าวันธรรมดานะครับ ทีนี้มาดูช่วงนี้ครับ เฮจิสึ คันจิจะเป็นแบบนี้นะ แล้วตัวนี้เนี่ยเขาเขียนว่า ฮิรุ ฮิรุ เที่ยง โยรุ โยรุ กลางคืนนะครับ เขาจะสื่อว่าเที่ยงวัน เปิดวันธรรมดาเนี่ย สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกานะครับ แล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ย สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ นาฬิกานั่นเองนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น โดโยบิ นิจิโยบิ จะเป็นวันเสาร์และวันอาทิตย์ เขาจะเปิดเวลานี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้เขาก็จะมีวันหยุดประจำนะครับ วันหยุดประจำ เช่น ร้านเราหยุดประจำทุกวันจันทร์นะ อะไรแบบเนี้ยนะครับ เขาจะพูดว่า เทคิวบิ เทคิวบิ วันหยุดประจำนะครับ เช่น เทคิวบิ ของเพื่อนๆก็อาจจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์ ใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ ส่วนวันธรรมดาที่เพื่อนๆทำงานก็พูดว่า เฮจิสึ เฮจิสึ แค่นั้นเองนะครับ ป้ายเขาก็จะมีแบบนี้แหละเนาะ โอเค เรามาเรียนคำคุณศัพท์ต่อนะครับ เมื่อสักครู่นี้จะเป็นเกี่ยวกับเมืองง่ายๆนะครับ คำคุณศัพท์ เคโยชิ มาดูว่ามีคำอะไรที่น่าจดจำกันบ้างนะครับ เริ่มต้นจากรูปด้านซ้ายบน ใหม่ แล้วรูปด้านขวาบน เก่านะครับ <laughs> ทำไมต้องมีเอฟเฟกต์เสียงด้วย ใหม่ ภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่า อาตาราชิ พูดตามครับ อาตาราชิ อาตาราชิ ชิ อิ อาตาราชิ โอเค ดีมาก อีกทีนะ อาตาราชิ เก่งครับ ก็คือ ใหม่ นั่นเองนะครับ มาดูเก่านะครับ เก่าก็คือ ฮุรุย 古いพูดตามได้ไหม古いโอเค ดีมาก ใหม่新しいเก่า古いโอเค ดีมากนะครับ เก่งมากเลย ต่อนะครับ ต่อนะครับ ต่อไปก็จะเป็นใหญ่ แล้วก็เล็กนะครับ <laughs> ส่วนคำว่าใหญ่เนี่ย ภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่าโอกิโอกิช้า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 ๆโอกิโอเคโอกิโอ้ยเก่งมากเลยนะครับ ส่วนเล็กจีไซพูดตามจีไซโอเค ดีมากนะครับ มาฝึกอีกรอบหนึ่งนะ ให้พูดญี่ปุ่นตามพี่ริว แล้วก็พูดคำแปลด้วยตัวเอง พี่ริวจะไม่พูดภาษาไทยนะ โอเคนะ新しい古い大きい小さいโอเค เก่งมากเลยครับ การออกเสียงจะเป็นแบบนี้เนาะอู้ออกเสียงดีนั่นเนี่ย มาฝึกกันต่อ มาฝึกกันต่อ ต่อไปครับ ตึกเนาะ ก็จะมีแบบอาคารสูง อาคารต่ำ อะไรเงี้ย สูงเตี้ย อะไรแบบนี้นะครับ คำว่าสูง ภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่าทาไกพูดตาม พูดตามทาไกดีมาก ดีมาก ต่ำหรือเตี้ยฮิกุยฮิกุยโอเค ดีเยี่ยมนะครับ ปลอดภัย安全な安全なพูดได้นะ พูดได้นะ安全安全なโอเค อันตราย危ない危ないโอเคนะครับ安全ปลอดภัย危ないอันตราย โอเคนะครับ มา ต่อมาครับ อันนี้คนไทยก็แปลว่าอันตรายเหรอเนี่ย ขีเข่งขีเข่ง <laughs> คำว่าขีเข่งจะเป็นลักษณะสุ่มเสี่ยงนะครับ ก็คืออันตรายวงเล็บแบบสุ่มเสี่ยงนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราข้ามถนนโดยไม่มองขวามองซ้ายอาจจะ อาบุไนหรือคิเคนก็ได้นะครับ ต่างกันตรงที่ว่าอาบุไนสื่อถึงความอันตรายคิเคนสื่อถึงความเสี่ยงนะครับ ความเสี่ยงแบบอันตรายนะครับเพื่อนๆ ยกตัวอย่างเช่น อืม ถ้าสมมุติว่าเราขับมอเตอร์ไซค์โดยไม่ใส่หมวกกันน็อกนะครับ ก็คือคิเคนเพราะว่าเสี่ยง โอเคนะครับ แต่ถ้าเราขับมอเตอร์ไซค์ที่ไม่มีล้อ <laughs> คือขับแล้วล้อหลุดอ่ะ อันนั้นแหละอาบุไนโอเคนะครับ อันตรายอาบุไนอันตรายแบบสุ่มเสี่ยงคิเคนนะครับ เงียบ ชิซึกะ ชิซึกะ มีนะข้างหลังเป็นคำคุณศัพท์นะ ถูกต้องครับ วงเล็บข้างหลังคือคำคุณศัพท์นะนะ โอเคนะครับ ถ้าสมมุติว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยลงท้ายด้วยอิจะเป็นคำคุณศัพท์อินะครับ ลงท้ายด้วยอิที่เป็นฮิรางานะนะ แล้วก็คำที่ลงท้ายด้วยนะที่เป็นฮิรางานะก็จะเป็นคำคุณศัพท์นะนะครับ คำคุณศัพท์อิกับคำคุณศัพท์นะ ญี่ปุ่นเขาจะผันไม่เหมือนกัน เราก็ต้องจำแยกเนาะ โอเคนะครับ ดังนั้นอาบุไนไม่ใช่คำคุณศัพท์นะ ส่วนคิเคนเป็นคำคุณศัพท์นะนะครับ ความหมายก็คืออันตรายทั้งคู่นะครับ แต่แค่สถานะของคำศัพท์เขาอยู่คนในหมวดแค่นั้นเอง คนละหมวดแค่นั้นเองนะครับ คิเคนส่วนใหญ่จะพูดถึงความสุ่มเสี่ยงนะครับ ส่วนอาบุไนก็จะเป็นความอันตรายนะครับ ถ้าเราทำอะไรเสี่ยงๆก็คิเคนนะครับ ถ้ากลัวจะเกิดอะไรอันตรายก็อาบุไนไปนะครับ คึกคืนนิกิยากะ นิกิยากะ เป็นคำคุณศัพท์นะนะครับ มีชื่อเสียง ยูเม ยูเม คืออักษรเขาเขียนมีอิก็จริงนะครับ แต่การออกเสียงจริงจะลากยาวเป็นเมไปเลยนะครับ ยูเม ก็เป็นคำคุณศัพท์นะเนาะ ยูเมนะ เป็นต้นนะครับ โอเค กรณีแบบนี้รถติดกันแน่นเลย 混んでいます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 โอเค ใช้แบบนี้นะครับ โอเคนะ สรุปนะครับ สรุป สรุป พี่ริวจะพูดญี่ปุ่นให้เพื่อนๆพูดญี่ปุ่นตาม แล้วก็พูดคำแปล พร้อมไหม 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 เริ่มนะ เริ่มนะ 高い低い安全な、危ない、危険な、静かな、にぎやかな、有名な、混んでいます。โอเค เก่งมากครับ อู้ ออกเสียงดีเยี่ยม ต่อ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 ไปต่อนะครับ ต่อมาเราเปลี่ยนหมวดบ้าง เมื่อสักครู่นี้เราเรียนเกี่ยวกับหมวดของเมืองมาจินะครับ ต่อมาเราจะเปลี่ยนหมวดเป็นไคโมโนะ การช้อปปิ้งนั่นเองนะครับ มาดูว่าไคโมโนะมีคำศัพท์อะไรที่น่าจำบ้างนะครับ แน่นอนไคโมโนะก็ต้องมีการซื้อของขวัญ ไม่ก็ของฝากใช่ไหมครับ การช้อปปิ้งเนาะ ของขวัญ ภาษาญี่ปุ่นออกเสียงง่ายๆครับ プレゼント พูดตามพูดตาม プレゼント เป็นภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับ プレゼント โอเค ดีมากนะครับ ของฝาก โอมิยาเกะ โอมิยาเกะ โอเค ดีเยี่ยมนะครับ โปสโตการ์ด <laughs> โปสโตการ์ด นะครับ เอฮากากิ โปสการ์ด เอฮากากิ หรือ โปสโตการ์ด <laughs> ทับศัพท์ ทับศัพท์ อันนี้คือทับศัพท์แล้วนะครับ โปสโตการ์ด ล่ม คาสะ คาสะ ออกเสียงถูกนะ กล้องถ่ายรูป คาเมระ คาเมระ โอเคนะ คะสูง เมต่ำ คาเมระ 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 โอเค ดีมากนะครับ กระเป๋า สตางค์ ไซฮึ ไซฮึ ซาอีฮึ นะครับ ไซฮึ โอเค คีย์ยาวไปนะครับ นิตยสาร ซาชิ คำนี้ในหนังสือเจอบ่อยเนาะ ซาชิ ดาวกระจาย เดี๋ยวนะ ดาวกระจายเราจะจำไป ไปทำอะไรเนี่ย นารูโตะเหรอ <laughs> ชูริเคน ดาวกระจายก็มา ชูริเคน <laughs> ดาวกระจายนะครับเพื่อนๆ ต้องเรียกว่า ชูริเคน นะครับ <laughs> เดี๋ยวนะ จะให้เพื่อนๆเรียนชูริเคนไป ไปปาใส่คุณครูใช่ไหม อ้าว ก็ปาใส่พี่ริวสิครับ ชูริเคน ต่อนะครับ แก้วน้ำชาที่เขาจะเป็นมี มี มีเขาเรียกว่าอะไร อันเนี้ย อ่า หู หู หูแก้วนะครับ ใช่ไหม ใช่นะครับ ทีคัพเป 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 โอเคนะครับ ดิกชันนารีไฟฟ้า อู้ อะไรเนี่ย พี่ดิวไม่รู้จักเลย เกิดไม่ทันนะครับ เดนชิจิโช เดนชิจิโช <laughs> กัดลิ้นกันเลยทีเดียว เดนชิจิโช อ่ะ ใจเย็น ใจเย็น เดนชิจิโช โอเค ได้นะ เดนชิจิโช <laughs> กัดลิ้นกันเลยทีเดียว เดนจิชิโช โอเคนะครับ เดนจิชิโช นะครับ ก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ อันนี้พี่ดิวเกิดไม่ทันนะครับ ใครรู้ก็ช่วยพิมพ์บอกด้วยนะครับ <laughs> ตะเกียบ ตะเกียบนะครับ ฮัชิ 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 ตะเกียบนะครับ ต่อมาที่วางตะเกียบ ฮาชิโอกิ ฮาชิโอกิ โอเคนะครับ ได้เนาะ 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 โอเค เก่งมากครับ มา มาฝึกออกเสียงกัน พร้อมนะ พี่ดิวจะพูดแค่ญี่ปุ่น ให้เพื่อนๆพูดตามและพูดภาษาไทยแปลด้วยตัวเองนะครับ พร้อมไหม プレゼント ดีมาก โอมิยาเกะ แจ๋ว เอฮากากิ โอเค คาสะ คาเมระ ไซฟุ 冊子 手裏剣 ティーカップ 電子辞書 ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งกัดลิ้น 電子辞書 โอเค 電子辞書 เฮ้ย เก่งมากเลย ไม่กัดลิ้นใช่ไหม <laughs> ฮาชิ ฮาชิ ฮาชิโอกิ ฮาชิโอกิ นั่นเองนะครับ ไหนดูซิ เขาเรียกว่าอะไรเหรอ เทรุคิงกุดิกุ เดนจิชิโช คนไทยเรียก เทรุคิงกุดิกุ โตะ <laughs> ชิราไน พี่ดิวอายุ สิบห้า ขวบ ดังนั้นพี่ดิวไม่รู้นะครับ <laughs> เกิดไม่ทันครับ โอเค นี่คือคำศัพท์ เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกรอบหนึ่งนะครับ การที่เราท่องคำศัพท์ด้วยกันอย่างการออกเสียงที่ถูกต้องเนี่ยสำคัญมากนะครับเพื่อนๆ ดังนั้นเรามาฝึกด้วยกันอีกนะครับ มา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  โอเค พี่ริวจะพูดญี่ปุ่น ให้เพื่อนๆพูดญี่ปุ่นตามแล้วก็พูดคำแปล พร้อมไหม พร้อมไหม ลุย บิル営業時間祝日平日定休日โอ้ เก่งมากเลย ต่อนะครับ新しい古い大きい小さいโอเค เยี่ยม高い低い安全な危ない危険な静かなにぎやかな有名な混んでいますโอเค ดีมากครับ ต่อนะ買い物プレゼントお土産絵はがき傘カメラ財布雑誌手裏剣ティーカップ電子辞書箸箸置きโอเค ดีมากครับ อ้าว ปรบมือให้กับตัวเองด้วย เยี่ยม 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 เก่งมากครับเพื่อนๆ เป็นไงบ้างครับ คำศัพท์วันนี้ ให้เพื่อนๆจดจำเฉพาะคำศัพท์ที่คิดว่าต้องนำไปใช้นะครับ คำไหนที่คิดว่าไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องจำก็ได้นะ จริงๆแล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือการที่เราได้ฝึกท่องคำศัพท์ด้วยกันนะครับ เพราะว่าบางทีการที่เราเรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ย ภาษาญี่ปุ่นไม่ใช่ความรู้นะครับ แต่ภาษาญี่ปุ่นเป็นทักษะ โอเคเนาะ ภาษาญี่ปุ่นไม่ใช่คณิตศาสตร์ครับ ภาษาญี่ปุ่นเป็นศิลปะ ดังนั้นไม่ใช่ว่าท่องหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่จะได้นะครับ การสนทนา communication เนี่ย มันเป็นศิลปะนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆต้องฝึกด้วยกันนะครับ การฟังออกเสียงก็จะช่วยให้เราเก่งมากขึ้นนั่นเอง โอเค วันนี้เราก็ได้คำศัพท์ค่อนข้างเยอะนะครับ คำศัพท์ที่พี่ดิวสอนมาในหมวดของ มะรุโกะโตะนี้ เป็นคำศัพท์ที่เราได้ใช้ในชีวิตประจำวันแน่นอนนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดูตั้งแต่คลิปแรกๆ ลองกลับย้อนไปดูนะครับ เพราะพี่ดิวสอนคำศัพท์มาเยอะมากเนาะ หลังจากที่สอนคำศัพท์ทั้งหมดตัวนี้เรียบร้อยแล้ว พี่ดิวก็จะเข้าสู่การสอนตาม มะรุโกะโตะนะครับ ซึ่งก็จะใช้หนังสือเล่มหนึ่งเป็น มะรุโกะโตะสีชมพูนะครับ ที่เป็น อ่า กิจกรรม โอเคเนาะ เดี๋ยวพี่ดิวจะมีการ อ่า ส่งตัวอย่างหนังสือให้เผื่อเพื่อนๆอยากจะเรียนด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นการเน้นบทสนทนานั่นเองนะครับ ซึ่งมีอะไรให้เราเรียนรู้ได้ค่อนข้างเยอะสำหรับหนังสือนี้นะครับ โอเค ดูอนิเมะจะต้องใช้ได้แล้วครับ <laughs> โอเค โอเคครับ วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่มาเรียนด้วยกันนะครับ พิมพ์ สามเก้า เพื่อเป็นการขอบคุณตัวเองที่สละเวลามาเรียน พิมพ์ สามเก้า เพื่อเป็นการขอบคุณผู้สอน พิมพ์ สามเก้า เพื่อเป็นการขอบคุณสื่อการเรียนการสอนนะครับ สำหรับวันนี้พี่ดิวต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันหน้านะครับ เดี๋ยวว่าแต่ บ๊ายบาย